สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจของวันที่ 24 เดือน 8 2564 มาแบ่งปันค่ะ มัดรวม 3 นอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ เน้นรอบค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดชมเพื่อความบันเทิง แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปรับชมของวันที่ 24 นะคะ เรามาสรุปของวันที่ 23 กันก่อนจ้า เน้นรอบนะคะเพื่อนๆจ๋าพิเศษนะคะ เมื่อวานแอดให้เด่น 6 เด่น 3 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 7 วิ่งรูดนะคะ พิเศษนะคะ ผลพิเศษออก 373 นะคะ 373 สายวิ่งสายรูดมาแล้วค่ะ 7 นะคะ แล้วก็ 3 นะคะ เข้าตัวเด่นนะคะ 7 เข้าตัวรองนะคะ ตัวเจาะนะคะ เข้า 37 ตัวกลับนะคะ ตัวที่เน้นให้จ้า แอดจะรีบๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ้าวันนี้เพราะว่าตอนนี้ 4 โมงกว่าแล้วนะคะ เพื่อนๆกลัวลงคลิปไม่ทันจ้า ส่วนล่างนะคะ 06 ค่ะ 06 วิ่งรูดมาแล้วนะคะ 6 ชุดเด่นนะคะ แล้วก็เข้า 60 ตัวกลับค่ะ ตัวที่เน้นให้นะคะ ก็เข้าตรงรอบนะคะ พิเศษก็เข้าบนเข้าล่างนะคะ วิ่งรูดมา 3 ตัวเลยค่ะ 6 3 7 นะคะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ส่วน รอบปกตินะคะ ปกติแอดให้เด่น 95 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 7 เป็น 8 กับ 7 วิ่งรูดนะคะ พิเศษออก 373 06 อันนี้ ปกติ 391 นะคะ 391 9 มาค่ะ วิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นค่ะ เข้า 91 นะคะ ตรงๆจ้า แล้วก็เข้านอกรอบนะคะ เพื่อนๆจ้า 91 มาเข้านอกรอบอีก VIP นะคะ 28 ล่างนะคะ 28 ล่าง เข้าชุดรองนะคะ วิ่งรูด 8 ค่ะ แต่ว่าตัวเจาะหลุดนะคะ มี ชุดกัน 8180 นะคะ สรุปแล้วมาตามรอบนะคะเพื่อนๆจ้า พิเศษก็มาตามรอบนะคะ VIP ก็ปกติก็มาตามรอบจ้า มาดูของ VIP นะคะ VIP ให้เด่น4กับ9นะคะ ตัวรองก็จะเป็น2 7 8 วิ่งรูดนะคะ VIP ออก9 6 7นะคะ วิ่งรูดมาค่ะ9นะคะ แล้วก็7ตัวรองนะคะ สายวิ่งสายรูดค่ะ ตัวเจาะ6 7นะคะ6 7มาเข้า นอกรอบนะคะ6 7มาเข้ารอบพิเศษค่ะ16ล่างนะคะ16นี้ก็หลุดนะคะ สรุปแล้วก็มาตามรอบนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าตัวเจาะหลุดนะคะ ชุด VIP ค่ะ เข้าเฉพาะวิ่งรูดนะคะ สรุปแล้วแตก60 67 37 91นะคะเพื่อนๆจ๋าเมื่อวานเนาะก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ส่วนวิ่งรูดนะคะ มาตามรอบนะคะเพื่อนๆจ๋า มาตามต่อของวันที่24กันเลยจ้า แนวทางฮานอยสูตรวัดใจวันที่24เดือน8 2564นะคะ3นอยนะคะเน้นรอบนะคะ ก็จะมีพิเศษนะคะ ปกติ VIP ค่ะ พิเศษให้เด่น5เด่น0เด่น7วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะก็จะมี50 51 52 54 56 57ค่ะ01 02 03 04 06 09นะคะ ชุดกันก็จะมี37 64 62 39 68ค่ะ ส่วนตัวที่ขีดเส้นใต้คือตัวที่แอดเน้นนะคะเพื่อนๆจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้า เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ ส่วนรอบปกตินะคะ ให้เด่น9 3 6 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะก็จะมี09 93 92 95 96นะคะ30 31 35 38 39นะคะ ชุดกันก็จะเป็น34 37 67 63 62และก็65นะคะ ที่ขีดเส้นก็คือตัวที่แอดชอบหรือว่าตัวที่แอดเน้นนะคะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองเอาตัวเด่นไปจับคู่กับตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ หรือว่าไป เสี่ยงแนวทางรอบไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้มาเร็วไปเร็วค่ะเพื่อนๆจ๋า4 โมงกว่าแล้วนะคะ รอบ VIP นะคะ ให้เด่น7 0 4 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะก็จะมี 70 71 73 75 78 79 นะคะ 04 02 05 06 09 นะคะ ตัวที่แอด ชอบก็จะมี 73 79 04 02 05 09 นะคะ ชุดกันก็จะมี 26 65 68 64 และก็ 35 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะเยอะนะคะเพื่อนๆจ้าแต่ว่าสูตรนี้แอดเน้นรอบให้นะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ เลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ